จริงๆต้องทำเนื้อหาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเริ่ม
ตอนนี้ผู้ช่วยเปิดว่าหรือไง
เดี๋ยวช่วยเลื่อนให้ก็ได้
สวัสดีนักศึกษาชั้นปีที่2ทุกนายนะครับ ผมร้อยโทสัตวัฒน์ภูวิวันนะครับตำแหน่งครูฝึก ศูนย์ฝึกนักศึกษาทหารมณฑลบกที่3ครับ ก่อนอื่นนะครับที่จะ มา เรียนรู้ วิชานี้นะครับแล้วก็มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ครับ ประวัติทางการศึกษาทางทหาร ของครูนะครับ ประจบเรียน10เหล่าทหารช่างรุ่นที่ 19/29 อบรมในทหารปฏิบัติรุ่นที่ 41/57 ครับ แล้วก็เข้าอบรมครูฐานบกรุ่นที่ 1/62 แล้วก็ เรียนชั้นในร้อยครับรุ่นที่ 92/62 ต่อไปนะครับจะให้นักศึกษามาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ วิชานะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ราชวงศ์จักรีนะครับและราชวงศ์จักรีก็ประกอบด้วย10พระองค์ ราชวงศ์จักรี เราจะมาดู เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์เนาะ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย อันนี้อะไร สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยซึ่งประกอบด้วย9พระองค์ สถาบันพระมหากษัตริย์จะว่าไปเลยเรื่อยไปเลยนะ สถาบันพระมหากษัตริย์ ในประเทศไทยเป็นศูนย์รวมใจชาวไทยที่สืบทอดกันมายาวนานหลายศตวรรษ เป็นวัฒนธรรมการปกครองที่มีความสำคัญ บ่งบอกถึงแนวความคิดความเชื่อ และความหมายของ สัญลักษณ์ต่างๆ ที่หล่อหลอม รวมใจชาวไทยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และสร้างสรรค์ให้เกิดความผาสุกของสังคมไทย โดยรวมวัฒนธรรมการปกครอง ระบบกษัตริย์ของประเทศไทยจึงมีความผูกพันอย่าง แนบแน่นต่อสังคมไทย มาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับต่อไปจะให้ ยาวเลย15 นาที ต่อไปในจะให้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ ราชวงศ์จักรีนะครับตั้งแต่รัชกาลที่ 1เลื่อนยาวเลย รัชกาลที่ 1นะครับพระราชประวัติของรัชกาลที่ 1คือ พระองค์มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระนามเดิมว่าด้วงหรือทองด้วง เสด็จพระราชสมภพ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2276 ในแผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ แห่งราชอาณาจักร แห่งอาณาจักรอยุธยา เป็นพระโอรสในสมเด็จ พระปฐม มหาชนก ซึ่งมีพระนามเดิมว่าทองดี สืบเชื้อสายมาจาก เจ้าพระยาโกษาธิบดี หรือโกษาปานนะครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระราชชนนีมีพระนามว่าหยกหรือ ดาวเรือง ต่อไป ก็คือมันไม่ทันไง ไปเลยยาวเลย อันนี้ เลื่อนรายการที่สองเลย เลื่อนรายการที่สองเลย ต้องเลื่อนขึ้นพอ ต่อไปเป็น พระราชประวัติของรัชกาลที่2นะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีพระนามเดิมว่าฉิม ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลก และสมเด็จ พระอมรินทราบรมราชินี ทรงพระราชสมภพเมื่อ วันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2310 2310 ณ นิวาสถานตำบลอัมพวาสมุทรสงคราม เมื่อพระชนมายุได้ 16 พรรษาทรงได้รับสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวง อิสระปะ อิสระปะอิสระสุนทรนะอิสระสุนทร ครับต่อไปรัชกาลที่3แล้วมันไม่ได้เวลา ต่อไปนะครับให้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กับเจ้าจอมมารดาเรียม ต่อมาภายหลังทรงได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระ สุลาลัย เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2330 ณ พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี จะดูพระราชกรณียกิจทรง พระมหากษัตริย์ สุข ต่อไปจะเป็นพระราชประวัติของรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2347 ทรงพระนามเดิมว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ เมื่อทรงเจริญพระชนมายุได้9 พรรษาทรงเข้าสู่พระราชพิธี ลงสงฆ์ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพุทธศักราช 2355 แล้วเฉลิม พระนามตาม พระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ สมมุติเทวาวงศ์ พงศ์ อิศวรกษัตริย์ ขัตติยราชกุมาร ดูหน้าต่อไปเป็นอะไร ไปเลยรายการที่5แล้ว แก้ นะครับต่อไปให้ศึกษา นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของรัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอังคารที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 ใน พระบรมมหาราชวัง มีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้า จุฬาลงกรณ์ บดินทรเทพย มหามกุฎบุรุษ เสยรัตน ราช วรัตน ราชรวิวงศ์วรุษ ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้เอาแค่เอารัชกาลที่5เอาแค่หน้านี้นะเอาแค่หน้าบทหน้าเมื่อกี้ไม่เอาหน้านี้ไม่เอาเพราะมันยาก เอาแค่นี้แล้วก็หน้าที่สองดูหน้าสองนี้ เอาหน้าสองยากเป็นเอา พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่5ต่อไป ต่อไปเป็นพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เดี๋ยวที่ไปส่งสคริปต์ให้ว่าราชการไหนแล้ว อาจจะเอาประมาณสัก
ด้วยครับพี่
สาม ก็ต้องลอง 3
มีรายละเอียด
3 5 3 5 9 3 5 9เดี๋ยว359ก็จะดูที่นั่น ไม่รู้คอนเทนต์ทรง พระราชกิจก็คือ ทรงเลิกทาส ก็การปฏิรูประบบการเงินการคลังของประเทศ และการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดิน ทรงรักษาอิสรภาพของชาติ ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือ ทรงริเริ่ม กิจ สาธารณูปโภคและ บริการสาธารณะต่อไปเลย อ๋อเยอะเลย ทรงทนุบำรุงศาสนาทรง ปรับปรุงกฎหมายและระบบ การยุติธรรมทรงพัฒนากองทัพระบบกองทัพเรือสมัยทรงปรับปรุงกิจการตำรวจทรง สร้างและปรับปรุงถนน ทางคมนาคมอันนี้อาจจะไม่เอาหมดอาจจะ
ก็ส่งว่าส่งเลขหน้าบัญชีมา
ต่อไปเลย ต่อไป พระราชกิจของรัชกาลที่ 6 ว่าสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ เจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 6